ก้าวเล็กๆ แต่รู้ว่าเดินไปไหน คืออย่างนี้ครับ หลายคนชอบบอกว่า ถ้าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย แผนมันต้องใหญ่ ต้องเป๊ะ ต้องมีทุกอย่างอยู่ในกระดาษ แต่เอาจริง ๆ นะ จากที่ผมลองมาหรือที่เห็นหลาย ๆ คนทำสำเร็จเนี่ย บางทีแผนใหญ่ ๆ นั่นแหละ ตัวขัดขาเลย มันทำให้เรากลัวครับ กลัวจนไม่กล้าเริ่ม วันนี้ผมเลยอยากมาชวนคุยเรื่องการมีทิศทางมากกว่าการมีแผน คือเราไม่ต้องมีแผนที่แบบละเอียดยิบหรอกครับ ขอแค่เรามีเข็มทิศก็พอ 1. ทำไมต้องรู้ทางมากกว่ามีแผน ลองนึกภาพดูนะ ถ้าเราจะเดินเข้าป่า การมีแผนคือการบอกว่าก้าวที่ 1 ต้องเหยียบหินก้อนนี้ ก้าวที่ 2 ต้องเลี้ยวซ้ายตรงต้นไม้ต้นนั้น ถามจริง ถ้าไปถึงแล้วหินมันหายไป หรือต้นไม้มันล้มล่ะ แผนเราพังเลยนะ แต่การมีทิศทางมันคือการรู้ว่าเราจะไปทางทิศเหนือ เจอหินขวางก็อ้อมเอา แต่ยังมุ่งหน้าไปทางเหนือ เจอหลุมก็โดดข้าม แต่ใจยังอยู่ที่เดิม มันยืดหยุ่นกว่าเยอะครับ และที่สำคัญคือมันไม่เหนื่อยใจ 2. เริ่มจากจุดที่เรายืนอยู่ ไม่ใช่จุดที่เราอยากอยู่ คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ครับ ชอบวางแผนจากจุดหมาย แต่ลืมมองว่าตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในมือบ้าง มีเงินเท่าไหร่ มีเวลาวันละกี่ชั่วโมง เพื่อนที่พอจะช่วยเราได้คือใคร ไม่ต้องอายครับที่จะบอกว่าตอนนี้ผมมีแค่นี้ เพราะการยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงที่สุด เชื่อผมเถอะครับ 3. จังหวะลองผิดที่ไม่เสียดายเวลา ที่บอกว่าพูดกับคน เพราะผมอยากจะบอกว่า ผมเองก็เคยหลงทาง การรู้ทิศทางมันช่วยตรงนี้ครับ คือถ้าเราเดินไปผิดซอย เราจะรู้ตัวไว เอ ทางนี้มันเริ่มไม่ใช่ทิศเหนือละ เราก็แค่เดินออกมาครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ต้องดราม่ากับตัวเองว่าทำไมแผนพัง มันไม่พังครับ เราแค่ได้ข้อมูลใหม่ว่า ซอยนี้ตันนะ คราวหลังไม่ต้องมา จบแค่นั้นเลย ที่อยากจะฝากไว้ก่อนคือ ไม่ต้องไปพยายามเขียนแผนให้มันหนาเป็นเล่มครับ เอาแค่กระดาษแผ่นเดียว หรือโน้ตในมือถือก็พอว่า 1. เป้าหมายจริง ๆ ของเราคืออะไร เอาแบบไม่อ้อม ความลับของก้าวที่เล็กจนล้มเลิกไม่ได้ เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากแชร์ คนเราชอบตกหลุมพรางคำว่ายิ่งใหญ่ครับ จะลดน้ำหนักต้องวิ่งวันละ 10 กิโล จะทำธุรกิจต้องมียอดขายล้านแรกใน 3 เดือน มันฟังดูดีนะ แต่มันฝืนธรรมชาติครับ ผมอยากชวนให้ลองเปลี่ยนใหม่ ลองวางแผนให้มันเล็กจนน่าตลกดูไหม อยากเขียนหนังสือ ขอแค่วันละ3บรรทัดพอ อยากออกกำลังกาย ขอแค่ใส่ชุดวอร์มให้ได้ก่อน ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าสมองคนเรามันกลัวการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าแผนคุณใหญ่ สมองมันจะสั่งให้คุณขี้เกียจเพื่อปกป้องตัวคุณจากความเหนื่อย แต่ถ้าแผนคุณเล็ก สมองมันจะบอกว่าแค่นี้เองเหรอ เออทำทำไปเถอะ แล้วเชื่อไหมครับพอเราได้เริ่มก้าวที่หนึ่งแล้วก้าวที่สองมันจะมาเองโดยอัตโนมัติ 5. อย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่ให้เป็นแก้วที่ขยายได้ ก็นะ พอเราเริ่มเดินตามทิศทางไปสักพัก เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าเสียงวิจารณ์ ทั้งจากคนอื่น และที่เจ็บที่สุดคือจากตัวเราเองทำไมทำได้แค่นี้ คนอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้ว ผมอยากบอกว่าช่างมันเถอะครับ ชีวิตคนเราไม่ใช่การแข่งวิ่ง100 เมตร แต่มันคือการเดินป่าระยะยาว คนรอบข้างอาจจะวิ่งแซงคุณไป แต่เขาอาจจะกำลังวิ่งไปผิดทิศก็ได้ ใครจะรู้ หัวใจสำคัญคือการปรับจูนครับ แผนไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องยืดหยุ่น วันนี้เดินไปทางนี้แล้วเจอทางตันก็แค่ถอยออกมา อย่าไปเสียดายเวลาที่เดินไปแล้ว เพราะทุกก้าวที่ผิดมันคือการตัดช้อยส์ที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตครับ ยิ่งคุณผิดบ่อย คุณยิ่งเข้าใกล้ทางที่ถูกมากขึ้นเรื่อยๆ 6. พลังของการพูดคุยกับตัวเอง ถามจริง ครั้งสุดท้ายที่คุณชมตัวเองคือเมื่อไหร่ เรามักจะเก่งเรื่องการด่าตัวเองเวลาทำพลาด แต่ดันสอบตกเรื่องการขอบคุณตัวเองเวลาทำได้ ในวันที่แผนเรามันเล็กๆ เรียบๆ แบบนี้แหละครับ เรายิ่งต้องหมั่นเช็คสภาพใจตัวเอง เฮ้ย วันนี้ทำได้3บรรทัดตามที่ตั้งใจไว้แล้วนะ เก่งมาก วันนี้ตื่นมาเดินได้ 5 นาทีแล้วนะ สุดยอด ความภูมิใจเล็กๆ พวกนี้แหละครับ คือน้ำมันที่จะพาคุณไปได้ไกลหมื่นกิโล ไม่ใช่แผนการอันยิ่งใหญ่หรอก แผนใหญ่ ๆ มันแค่แผนที่ แต่ใจที่ฟูมันคือพลังงาน วิธีรับมือกับความไม่รู้ บางคนมาหาผมแล้วบอกว่า ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เพราะผมยังไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร อ้าว ฟังนะ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าตอนจบจะเป็นยังไง คุณไม่จำเป็นต้องเห็นทางทั้งหมดเพื่อที่จะก้าวต่อ คุณแค่ต้องเห็นก้าวถัดไปแค่ก้าวเดียวก็พอ เหมือนเราขับรถตอนกลางคืนนั่นแหละครับ ไฟหน้าเราส่องไปได้แค่ 50 เมตร แต่เราก็ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ด้วยไฟแค่ 50 เมตรนั่นแหละ ชีวิตก็เหมือนกันครับ รู้ทิศเหนือ บวกเห็นก้าวถัดไป 50 เมตรข้างหน้า แค่นี้คุณก็ไปได้ทุกที่ในโลกแล้วครับ เพื่อนร่วมทางสำคัญกว่าแผนการ อีกเรื่องที่ผมอยากจะฝาก อย่าเดินคนเดียวจนเกินไปครับ ที่บอกว่าแผนไม่ต้องใหญ่ เพราะเราต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้คนอื่นเข้ามาช่วยด้วย ถ้าแผนคุณมันเป๊ะจนไม่มีช่องว่าง คุณจะมองไม่เห็นโอกาสที่ลอย 9. ยอมรับเถอะว่าเราต้องหลงทาง มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกให้ทำใจไว้เลยนะ คือไม่ว่าแผนคุณจะดีแค่ไหน หรือคุณจะรู้ทิศทางดีแค่ไหนก็ตาม คุณจะหลงทางครับ มันต้องมีสักวันแหละ ที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เราทำอะไรอยู่ฟะ หรือทำไมมันมาโผล่ตรงนี้ได้ ผมอยากจะบอกว่า ยินดีด้วยครับ เพราะการหลงทางแปลว่าคุณกำลังเดิน คนที่ไม่เคยหลงทาง คือคนที่นั่งอยู่เฉยๆที่บ้านครับ เวลาหลงทางเนี่ย อย่าเพิ่งรีบตีโพยตีพายนะ ให้หยุด หายใจลึกๆ แล้วดูรอบๆตัวว่า ตรงที่เราหลงมาเนี่ยมันมีอะไรดีๆ บ้างไหม บางทีนะ ไอเดียเจ๋งๆ หรือโอกาสใหม่ๆ มันมักจะซ่อนอยู่ในซอยที่หลงนี่แหละ 10. คำคนกับทางเรา ก็นะ พอเราเริ่มเดินตามทางที่มันไม่ได้ใหญ่โตอะไร คนรอบข้างเขาก็จะเริ่มมีคำถาม ทำแค่นี้เมื่อไหร่จะรวย ทำไมไม่ทำแบบคนนั้นล่ะ แผนแกมันดูเด็กเล่นว่ะ ฟังผมนะ คนพูดเขาไม่ได้มาเดินกับเรา เขาเห็นแค่ตอนเราหยุดพัก แต่เขาไม่เห็นตอนเราปีนเขา เราไม่ต้องไปเถียงเขาให้เหนื่อยหรอกครับ แค่ยิ้มแล้วตอบไปว่า ขอบคุณครับที่แนะนำ เดี๋ยวขอผมลองทางนี้ดูก่อน จำไว้นะ ทิศทางของคุณ คุณเป็นคนถือเข็มทิศ ถ้าคุณเอาเข็มทิศไปให้คนอื่นถือ คุณก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตตัวเองแล้วล่ะ 11. เลิกเปรียบเทียบบทที่ 1 ของเรากับบทที่ 20 ของเขา เนี่ย ปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้เลย เราเปิดมือถือมา เราเห็นคนนั้นสำเร็จ คนนี้รวย คนนั้นหุ่นดี แล้วเราก็เอาความล้มเหลวหลังกล้องของเราไปเทียบกับความสำเร็จหน้ากล้องของเขา มันไม่แฟร์ครับ เขากว่าจะมีแผนใหญ่ขนาดนั้น เขาอาจจะเคยเดินต่อแตะแบบเรามาเป็นปีๆ ทางที่เราเลือกเดินตอนนี้ คือทางที่เหมาะสมกับเราที่สุดในเวลานี้ ก้าวสั้นๆของคุณในวันนี้ มันมีค่าเท่ากับก้าวยาวๆของเขาในวันหน้า อย่ารีบวิ่งจนลืมดูดอกไม้ข้างทางครับ เพราะเป้าหมายมันสำคัญก็จริง แต่ความรู้สึกระหว่างทาง มันคือของจริงที่ชีวิตเราได้รับทุกวัน 12. การหาพวกเดียวกัน ไม่ใช่แค่ใครก็ได้ ที่ผมบอกว่าพูดกับคนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องคุยกับทุกคนนะ เราต้องเลือกด้วยว่าคนแบบไหนที่ควรอยู่ในเส้นทางของเรา กลุ่มแรกคือคนที่ฟังเราเฉยๆ ไม่ตัดสิน กลุ่มที่สองคือคนที่เคยเดินหลงทางมาก่อน คนพวกนี้จะมีเมตตาครับ เขาจะไม่อวดรู้ แต่จะช่วยประคอง กลุ่มที่ 3 คือคนที่กล้าเตือนเราตรงๆ แต่เตือนเพราะอยากให้เราไปถึง ไม่ใช่เตือนเพราะอยากให้เราล้ม ถ้าในชีวิตคุณมีคนแบบนี้สัก2-3คนนะ เก็บเขาไว้ให้ดี แผนคุณจะเล็กลงแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้ามีกัลยาณมิตรที่ดี เส้นทางนั้นจะสนุกขึ้นเป็นกองเลย 13. พรุ่งนี้ก็แค่เริ่มใหม่ สมมุติว่าวันนี้คุณพลาด สมมุติว่าวันนี้คุณไม่ได้เดินตามทิศที่ตั้งใจไว้เลย นอนไถมือถือทั้งวันหรือ 14. ไม่ต้องเร็ว แต่ต้องไม่หยุด คุณเคยเห็นพวกที่วิ่งออกตัวแรงๆไหมครับ แบบว่าวันแรกฟิตจัด แผนอลังการงานสร้าง ตื่นตี 4วิ่ง 10 โล อ่านหนังสือจบเล่ม ผ่านไปอาทิตย์เดียว หายต่อม นั่นแหละครับ คือโทษของการมีแผนที่ใหญ่เกินตัว ผมอยากบอกคุณว่า ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย คนที่ถึงเส้นชัยไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่หยุดคนสุดท้าย แผนเล็กๆของเราเนี่ยแหละครับ คือไม้ตาย เพราะพอมันเล็กเราเลยทำมันได้ทุกวันไง วันที่เราเหนื่อยแทบตาย เราก็ยังพอจะมีแรงทำก้าวเล็กๆ นั้นไหว วันที่เรายุ่งจนหัวหมุน เราก็ยังเจียดเวลา 5 นาทีมาทำมันได้ จำไว้นะครับ 1%ทุกวัน ผ่านไป 1 ปี คุณจะเก่งขึ้น 37 เท่า เลขมันไม่โกหกหรอกครับ แต่ใจคนน่ะชอบโกหกตัวเองว่าต้องทำเยอะๆ ถึงจะดี 15. วิธีจัดการกับปีศาจแห่งความสมบูรณ์แบบ perfectionism เนี่ย ตัวร้ายเลย ไอ้เจ้าความ perfect เนี่ย มันจะชอบมากระซิบข้างหูเราว่า ถ้าทำแล้วไม่ดีที่สุดก็อย่าทำเลยดีกว่า หรือแผนแค่นี้อย่าไปบอกใครนะ อายเขา ฟังผมนะ งานที่เสร็จแล้วคืองานที่ดีที่สุด แผนที่วางไว้ในหัวแล้วรอให้มันสมบูรณ์แบบก่อนค่อยเริ่ม นั่นไม่ใช่แผนครับ นั่นคือฝันกลางวัน แต่แผนกากๆที่คุณลงมือทำจริงวันนี้ นั่นแหละคือความจริง ยอมรับให้ได้ครับว่าก้าวแรก ๆ ของเรามันจะดูเห่ย มันจะดูไม่โปร แต่มันต้องเห่ยก่อนครับ มันถึงจะเท่ได้ในวันข้างหน้า ไม่มีใครเกิดมาแล้ววิ่งมาราธอนได้เลยหรอก ทุกคนเริ่มจากคลานเหมือนกันหมดแหละ 16. การเลือกตัดสำคัญพอๆกับการเลือกทำ รู้ไหมครับว่าทำไมแผนส่วนใหญ่ถึงพัง เพราะเราอยากได้ทุกอย่างไง อยากเก่งภาษา อยากรวย อยากหุ่นดี อยากเป็นพ่อบ้านดีเด่น อยากทำมันพร้อมกันหมดเลย เชื่อไหมพลังงานคนเรามันมีจำกัดเหมือนแบตมือถือ ถ้าคุณเปิดแอปทิ้งไว้ 20 แอป แบตมันก็หมดไว แถมเครื่องก็ค้าง การมีทิศทางที่ชัดเจน คือการกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ทิศของเรา ถ้าทิศของคุณคือทิศเหนือ อะไรที่พาคุณไปทางใต้ หรือแม้แต่ทางตะวันออก ต่อให้มันดูน่าสนใจแค่ไหน คุณต้องกล้าพูดว่า ขอบคุณนะ แต่วันนี้ยังไม่ใช่ การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จะทำให้แผนเล็กๆ ของคุณมีพลังมหาศาลครับ 17. พลังของการเล่าให้ถูกคนฟัง ที่ผมเน้นว่าให้พูดกับคนเนี่ย เพราะการพูดออกมามันเป็นการยืนยันกับตัวเองอีกรอบหนึ่ง เวลาเราคิดในหัว มันจะฟุ้งซ่านเหมือนเมฆ แต่พอเรากลั่นมันออกมาเป็นคำพูด บอกเพื่อนสักคนว่า เออ ปีนี้เราจะเอาจริงเรื่องนี้นะ ความขลังมันจะเกิดขึ้นครับ แต่นิดนึงนะ อย่าไปเล่าให้คนที่ชอบดับฝันฟัง เลือกคนที่มีพลังบวก หรือคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า เออ เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ การมีใครสักคนที่คอยถามเราสั้นๆว่า เป็นไงบ้างก้าวเล็กๆ ของแกวันนี้ เชื่อไหมคำถามแค่นี้แหละที่ช่วยฉุดเราขึ้นมาในวันที่เราอยากจะล้มเลิกที่สุด 18. กฎของความไม่แน่นอน สุดท้ายของ part นี้ ผมอยากให้คุณเผื่อใจไว้ให้กับความไม่แน่นอนด้วย โลกนี้มันหมุนเร็วครับ บางทีทิศทางที่เราตั้งไว้ วันดีคืนดีอาจจะมีพายุเข้า คนที่มีแผนใหญ่จะหักครับ เพราะเขาแข็งตัวเกินไป แต่คนที่มีแค่ทิศทางจะไหลครับ เหมือนน้ำ น้ำมันไม่เคยทะเลาะกับก้อนหินนะ มันแค่ไหลอ้อมไป แล้วสุดท้ายน้ำก็ไปถึงทะเลจนได้ ชีวิตเราก็แบบนั้นแหละครับ ขอแค่ใจยังรู้ว่าทะเลอยู่ทางไหน จะอ้อมบ้าง จะหยุดรอให้แดดส่องบ้าง จะหลงไปเป็นเมฆบ้าง สุดท้ายคุณจะไปถึงที่นั่นแน่นอน 19. เลิกจัดการเวลาแล้วมาจัดการพลังงานแทน มีเรื่องหนึ่งที่ผมเข้าใจผิดมานาน คือการพยายามบริหารเวลา เราชอบเขียนตารางเป๊ะๆใช่ไหม8โมงทำนี่ 9โมงทำนั่น แต่ถามจริง พอถึง 9 โมงจริงๆถ้าใจมันล้าหรือร่างมันพัง ตารางนั้นก็ไร้ความหมายครับ ผมเลยอยากให้คุณหันมาดูถังพลังงานของตัวเองแทน ในหนึ่งวันเนี่ย พลังงานเรามันเหมือนแบตเตอรี่ครับ ช่วงเช้าบางคนแบตเต็ม เอาแผนที่ยากที่สุดมาทำตอนนั้น ช่วงบ่ายแบตเริ่มแดงก็เอาแค่งาน routine หรืองานเล็กๆ มาทำ ไม่ต้องไปฝืนว่าต้องทำตามแผนตลอดเวลา ถ้าพลังงานหมดก็แค่พักครับ การพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการ recharge เพื่อให้ก้าวต่อไปมันมีคุณภาพ แผนไม่ต้องใหญ่ แค่รู้ว่าตอนไหนควรวิ่ง ตอนไหนควรเดิน และตอนไหนควรนอน 20 อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง เนี่ยคำยอดฮิตเลย เดี๋ยวรอพร้อมก่อนค่อยเริ่ม ผมถามจริงนะ ในชีวิตนี้มีวันไหนที่ทุกอย่างมันพร้อม100%บ้าง เงินพร้อมแต่ไม่มีเวลา เวลาพร้อมแต่ไม่มีไฟ ไฟพร้อมแต่อุปกรณ์พัง ความพร้อมคือกับดักที่น่ากลัวที่สุดครับ ทางเดียวที่จะทำให้เราพร้อมคือการเริ่มทั้งที่ไม่พร้อมนี่แหละจำได้ไหมที่บอกว่าแผนไม่ต้องใหญ่ นั่นแหละคือข้อดีครับ เพราะในเมื่อแผนมันเล็ก คุณเลยไม่จำเป็นต้องรอให้ปัจจัยทุกอย่างมันครบ มีแค่รองเท้าคู่เดียวก็เดินได้แล้ว มีแค่ปากกาด้ามเดียวก็เขียนได้แล้ว อย่าให้ความสมบูรณ์แบบมาลักพาตัวโอกาสของคุณไปครับ 21 ศิลปะของการคุยกับคนที่ไม่เห็นด้วย เวลาเราเดินตามทิศทางของเราไปเนี่ย นอกจากจะมีคนสนับสนุนแล้ว แน่นอนครับ ต้องมีคนที่ไม่เข้าใจ และบางทีคนเหล่านั้นคือคนใกล้ตัวเราที่สุด พ่อแม่ พี่น้องหรือเพื่อนสนิท ไม่ต้องไปโกรธเขาครับ และไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนความคิดเขาด้วย การพูดกับคนในบริบทนี้คือการสื่อสารเพื่ออยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ บอกเขาไปว่า ผมเข้าใจที่พี่เป็นห่วงนะ ขอบคุณจริงๆ แต่ทิศนี้ผมขอเลือกเอง ถ้ามันจะล้ม ผมขอเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ พูดด้วยความนิ่งครับ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ เมื่อเรานิ่งพอและเรายังคงเดินต่ออย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายผลลัพธ์ของก้าวเล็กๆ นั่นแหละ จะเป็นเสียงที่ดังที่สุดที่ตอบข้อสงสัยของเขาเอง 23 ขอบคุณความกลัวที่เข้ามาทักทาย คุณรู้ไหมทุกครั้งที่เราก้าวเข้าสู่ทิศทางใหม่ ความกลัวมันจะโผล่มาเสมอ มันจะบอกว่าจะไปรอดเหรอ ถ้าพังละทำไง ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความกลัวดูครับ อย่าไปไล่มัน แต่ให้ชวนมันมาเดินข้างๆกัน บอกมันว่า เออ ขอบใจนะที่มาเตือน แปลว่าเรื่องนี้สำคัญกับเราใช่ไหม แกเลยกลัว ความกลัวคือสัญญาณว่าเรากำลังเติบโตครับ ถ้าคุณไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย แปลว่าคุณกำลังย่ำอยู่กับที่ในโซนที่คุ้นเคย กอดความกลัวไว้แล้วก้าวไปทั้งที่สั่นนั่นแหละครับ นั่นคือความกล้าที่แท้จริง 24 รางวัลของคนเดินดิน ท้ายที่สุดของช่วงนี้ ผมอยากชวนคุณมาเฉลิมฉลองกับชัยชนะเล็กๆ หรือ small wins วันนี้คุณอาจจะยังไม่ถึงยอดเขา แต่วันนี้คุณเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยกว่าเมื่อวานหรือเปล่า วันนี้คุณคุยกับคนได้เก่งขึ้นไหม วันนี้ใจคุณนิ่งขึ้นบ้างหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้แหละครับคือกำไรชีวิต แผนไม่ต้องใหญ่ เพราะเป้าหมายจริง ๆ ของเราอาจไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมาย แต่มันคือการกลายเป็นคนที่เราภูมิใจในทุกๆก้าวที่เดินไปต่างหาก เป็นยังไงบ้างครับ ยิ่งคุยเรายิ่งเห็นภาพกว้างขึ้นนะ ตอนนี้สคริปต์เราเริ่มมีมิติของมนุษย์มากขึ้น มีทั้งความกลัว ความหวัง และการจัดการความสัมพันธ์แล้ว เราเดินทางมาไกลแล้วนะ 29 วันที่เครื่องยนต์ดับเมื่อใจมันหมดไฟกระทันหัน ผมรู้ครับ มันต้องมีบางวันที่คุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่า วันนี้ไม่ไปต่อได้ไหม ไอ้ทิศทางที่เคยวางไว้ ไอ้ก้าวเล็กๆ ที่เคยตั้งใจ วันนี้มันดูหนักเหมือนแบกหินเลย ฟังผมนะ วันแบบนั้นน่ะ ธรรมดามากครับ คุณไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ที่จะกดปุ่มสตาร์ทแล้ววิ่งได้เท่าเดิมทุกวัน ในวันที่เครื่องยนต์ดับ สิ่งที่ผิดที่สุดที่คุณทำได้ คือการฝืนสตาร์ทเครื่องแรงๆ เพราะมันจะทำให้เครื่องไหม้ครับ วิธีที่ถูกคือ ยอมรับว่าวันนี้เราอ่อนแอ บอกตัวเองว่า เออ วันนี้ล้านะ วันนี้ไม่ไหว แล้วอนุญาตให้ตัวเองหยุดพักโดยไม่ต้องรู้สึกผิด การหยุดพักหนึ่งวันเพื่อชาร์จไฟ ไม่ได้ทำให้คุณเสียทิศทางหรอกครับ เข็มทิศมันยังอยู่ที่เดิม แค่คนเดินขอไปนั่งพักใต้ต้นไม้แป๊บหนึ่ง พอหายเหนื่อย เดี๋ยวคุณก็อยากเดินต่อเองแหละ เชื่อผมเถอะ 30 อย่าให้ความล้มเหลวกลายเป็นตัวตนของคุณ เนี่ยเรื่องนี้สำคัญมาก เวลาเราทำอะไรพลาดหรือก้าวผิดทางไปนิดหนึ่ง เราชอบเอาคำว่าล้มเหลวมาแปะหน้าผากตัวเอง ฉันมันคนล้มเหลว ฉันมันไม่ได้เรื่อง เฮ้ย หยุดเลยครับ ความล้มเหลวมันคือเหตุการณ์ครับ แต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ คุณทำพลาด แปลว่าคุณได้เรียนรู้วิธีที่ไม่ work ไปอีกหนึ่งวิธี แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่เอาถ่านนะ ลองแยกมันออกจากกันดูนะ เหมือนคุณเล่นเกมแล้วตัวละครตาย คุณก็แค่กด Restart แล้วเริ่มใหม่ด้วยเลเวลที่สูงขึ้น เกรดของชีวิตไม่ได้วัดที่จำนวนครั้งที่ล้ม แต่วัดที่ความเร็วในการลุกขึ้นมาปัดฝุ่นต่างหากครับ 31 พลังของการสื่อสารแบบเปิดใจ ที่ผมเน้นย้ำเรื่องพูดกับคนมาตลอดเนี่ย ผมไม่ได้หมายถึงการไปป่าวประกาศความสำเร็จอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงการกล้าพูดเรื่องความเปราะบางของตัวเองให้ถูกคนฟังด้วย เชื่อไหม เวลาเราไปหาใครสักคนแล้วบอกว่า เฮ้ย ช่วงนี้ผมตื้อว่ะ พี่เคยเป็นไหม กำแพงระหว่างเรากับเขาจะพังลงทันที ความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการอวดความเก่งใส่กัน แต่มันเกิดจากการยอมรับว่าเราก็เป็นคนธรรมดาที่มีแผลเหมือนกัน พอคุณกล้าเปิด เขาก็จะกล้าแชร์ แล้วในคำแชร์ของเขานั่นแหละ อาจจะมีทางลัดหรือกำลังใจที่เงินหมื่นล้านก็ซื้อไม่ได้ อย่าแบกโลกไว้คนเดียวครับ โลกมันหนักเกินไปสำหรับบ่าคู่เดียว 32 ศิลปะของการจบวันให้เป็น ก่อนจะจบทรงนี้ของวันนี้ ผมอยากชวนคุณฝึกศิลปะการจบวัน หลายคนเข้านอนพร้อมกับความกังวลของวันพรุ่งนี้ และความเสียดายของวันนี้ไปด้วยเตียงด้วยครับ นั่นแหละครับ เหตุผลที่ทำให้เราตื่นมาแล้วเหนื่อย ลองทำแบบนี้ดูนะ ก่อนนอนสั้นๆ ขอบคุณหนึ่งเรื่อง เช่น ขอบคุณที่วันนี้กาแฟอร่อย ให้อภัยหนึ่งอย่าง เช่น ให้อภัยตัวเองที่วันนี้ขี้เกียจไปหน่อย หรือให้อภัยคนนั้นที่พูดจาไม่ดีใส่ วางก้าวแรกของพรุ่งนี้ เช่น พรุ่งนี้ตื่นมาฉันจะทำสิ่งนี้เป็นอย่างแรก เอาแค่เรื่องเดียวพอนะ พอคุณทำแบบนี้ จิตใต้สำนึกคุณจะรู้สึกว่า วันนี้มันจบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว คุณจะได้หลับลึก และตื่นมาพร้อมกับทิศทางที่ชัดเจนในเช้าวันใหม่ 33 เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ท้ายที่สุดนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะยืนอยู่ตรงไหน จะหลงทางอยู่หรือกำลังเดินหน้าอย่างมั่นใจ ผมอยากบอกคุณว่า คุณคู่ควรกับความสุข และคู่ควรกับความสำเร็จในแบบของคุณเอง ไม่ต้องไปรอให้ใครมาอนุญาต ไม่ต้องรอให้โลกยอมรับ คุณนั่นแหละครับ ต้องยอมรับและอนุญาตตัวเองก่อน แผนไม่ต้องใหญ่ แค่รู้ว่าจะไปทางไหน และที่สำคัญที่สุด สนุกกับมันนะครับ ชีวิตมันสั้นเกินไปจะเดินไปในทางที่เราไม่ได้รัก เป็นยังไงบ้างครับ เราร้อยเรียงเนื้อหามาจนเห็นภาพรวมตั้งแต่การเริ่ม ไปจนถึงการรักษาใจเลยนะ สคริปต์นี้ถ้าพูดด้วยจังหวะที่เนียนๆ มีหยุดคิด มีสบตา จะทรงพลังมาก สวัสดีครับ